กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาพระบาลีชั้นประโยค 6 บาลีศึกษา หกด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับก็แปลสมันตภาษาที่กาภาคสามกันต่อนะครับหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปด แปลไปแล้วนะครับประโยคแรกแปลซ้ำอีกทีนึงก็ได้นะครับ เริ่มที่ เอถะนะครับถอน บรรดาทะเลและชาตะสัพ นี้ถอนนะครับ ชาตัสโรนามะ ขึ้นชื่อว่าชาตะสะ ขึ้นชื่อว่าชาตะสะ ก็เป็นสะ ที่เยนะเกนะจิผู้ใดผู้หนึ่งขุด ไม่ได้ขุดกระทำแล้วนะครับไปอาบกันสยัญชาตะโสโภเป็นบึง ที่เกิดขึ้นเอง ปูริโต เต็มด้วยน้ำที่ ไหลมา รอบด้าน ตั้งอยู่ ก็เต็มด้วยน้ำตั้งอยู่ ก็ตั้งอยู่เต็มด้วยน้ำก็ได้ หรือขังอยู่ก็ได้นะขังอยู่เต็มด้วยน้ำ ที่ไหลมารอบด้านอันนี้เรียกว่าบึงนะครับ บึงหรือ ชาตสะอันเดียวกัน อาหะพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิปฏิขิปิตวาครั้นห้าม ข้อที่แม่น้ำ สมุทรและชาตสะ เป็นพัทธสีมาอย่างนี้แล้ว เมื่อจะทรง แสดงการกำหนด แสดง การกำหนด สีมาที่ไม่ได้ผูก ไว้ในทะเลและชาตสะเหล่านั้น จึงตรัส คำว่าณทิยาวาภิกขเวเป็นต้น วินิจฉัยในคำนั้นข้อว่ายังมัชฌิมัสสะปุริสัสสะสมันตาอุอุทะกุเขปา ความว่า ยังฐานังสถานที่ใด ปริชินนังกำหนด ด้วย การวักน้ำนะ อุทะกุเขปะเนี่ยการวักน้ำ การซัดน้ำไปอ่ะ การยังน้ำให้การซัดน้ำไปนั่นแหละแปลว่าการวักน้ำ โดยรอบ แห่งมัชฌิมบุรุษปณะ ก็อุทกังน้ำ อุขิอุขิปิตพังภิกษุจะพึงวักกระถังอย่างไร อันนี้เขาก็ไม่ได้เห็นตั้งคำถามเข้ามานะ เพราะว่าเคยเห็นประโยคแปดประโยคเก้าเขาก็ไม่ตั้งคำถามคำอย่างเงี้ยครับเหมือนถามเองตอบเองอะ อัคคะคุตานักเรงสบ้า นะเบนักเลงสบ้านะหรือนักเลงซัดสบ้านักเลงสบ้านั่นแหละนักเลงสบ้า อัคคะทุตานักเลงสบ้า ไม้นักเลงสะบ้าซัดลูกสะบ้าไม้ไปฉันใด ทารุคุรังนะลูกสะบ้าไม้ขิปันติซัดไปยถาฉันใด มัชชิมะบุรุษผู้มีเรี่ยวแรงถามะมัชชิเมนะบุริสะ มัชชิมะบุรุษผู้มีเรี่ยวเรียงพึงเอามือควักน้ำหัตเถนะขเหตวาพึงเอามือ เออุทกังวาวาริกังวาควักน้ำหรือกำทราย แปลแค่เหตวาสองทีนะ แล้วซัดไปด้วยกำลังทั้งหมดเอวังฉันนั้น อุทกังน้ำวาริกาวาหรือทราย คิดตังที่ซัดไปอย่างนั้น ปะตติตกไป ยัตถาโอกาเสในโอกาสใด อยังโอกาโสโอกาสนี้ เอโกอุทกุกเขโปเป็นอุทกะ อุทกุกะเขบอย่างหนึ่งเป็นการวักน้ำอย่างหนึ่ง ภิกษุผู้ละหัตถบาท ยืนในภายในอุเขปะนั้น ย่อมทำกรรมให้เสีย ไปได้ ย่อมยังกรรมให้กำเริบนะกุเปติ ย่อมทำกรรมให้เสียได้ให้เสีย ปริสาบริษัท ยาวะวัฏติย่อมขยายออกเพียงใดตาวะสีมาปิวัตติแม้สีมาก็ขยายออกไปเพียงนั้น อุทะกุเขโปเยวะอุ อุทกะอุทกะเขปะเท่านั้น อุทุกะนะอุทุกะเขปะ หนึ่งเท่านั้น จากที่สุดแห่งบริษัท แห่งที่สุดรอบแห่งบริษัท แห่งบริษัท ประมาณนังเป็นประมาณ ชาตัสระสมุทเทสุปีแม้ในชาตสะและทะเลก็ในยะนี้แล ก็ในก็บรรดาแม่น้ำชาตสะและทะเลเหล่านี้ดูโยชนานะ ดูที่โยชนานะครับแล้วแปลเข้าไป ถ้าณทีแม่น้ำ นาติทีคาโหติโหติไม่ยาวเกินไปนัก สังโฆ นิสีทติ สงฆ์นั่งอยู่ในที่ทั้งปวง ปะภวะโตปทายะ ตั้งต้นตั้งแต่ต้นน้ำปะพะโวเนี่ยต้นน้ำนะแดนเกิดตั้งแต่ต้นน้ำยาวะ ยาวะมุขะทวาราจนถึงปากน้ำปากประตูป่ะ ทวาระเนี่ยนะปากประตู จนถึงปากน้ำเหรอ มุขะมุขะททาราทวาราทวาโรเหมือนประตูนะ ดูโยชนานะ ปะพะโวโอเคโป อ่ะโยชนาไม่ว่าซะด้วยนะทวาโรทวาราแปลว่าปากน้ำนะต้นน้ำถึงปากน้ำนะจะว่าประตูมก็แลไม่ได้นะความหมายก็ไม่เข้ากัน ขึ้นชื่อว่าการก้าวล่วงเหรอ อุทกุเขปะสีมาอกัมมัง ชื่อว่าการทำสีมาสีมา อ่าแล้วมีมีอาด้วย ชื่อว่าการทำสีมาด้วย อุทกุเขปะ ย่อมไม่มี อืมไม่มีอาอ๋อสีมาเป็นอิทธิลิงอ่าเขาไม่ไม่รัศนะ ขึ้นชื่อว่าการทำอุทกักอุทกุเขปสีมาย่อมไม่มี ย่อมไม่มีตามนั้นนะนะ แม่น้ำสกราทั้งสิ้น อโหติย่อมเพียงพอแก่ภิกษุเหล่านั้นนั่นแหละ ยัมปนะก็คำใด ที่พระมหาสุมัทเถระกล่าวไว้ ว่า แม่น้ำ ที่ ไหล ไป โยชน์หนึ่ง แม่ในแม่น้ำแม่นั้น ต้องการจะ ละกึ่งโยชน์ตอนบนเสีย แล้วทำกรรมในครึ่งโยชน์ ข้างล่างตอนล่างก็ควร ดังนี้ คำนั้นพระมหาปทุมเถระห้ามเสียแล้วคัดค้านเสียแล้ว ในมหาอรรถกถานี่น่าจะอยู่ข้างล่างนะก็จึงเขียนตัวหนังสือหนาๆไว้ น่าจะมีตัวเปิดอยู่ข้างหลังเนี่ย มหาอรรถกถาวุตตังนี่นะมั้ง อยู่ไกลเลยนะ ในมหาอรรถกถากล่าวว่า อิทังประมาณังวุตตังนะ ประมาณแห่งแม่น้ำ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ นี้พระผู้มีพระเจ้าตรัสไว้ ว่า อ๋อหิด้วยแปลว่าก็นะ ว่าภิกขุณีนะครับ ภิกขุณีนุ่งห่มได้มณฑลสาม ติมันดรังปฏิฉาเทตวา อุตรันติยาภิกขุณีอาภิกษุภิกษุณีนุ่งห่มได้มณฑลสาม ภิกขุณียานะพ่อผ้าของอันเตวาสกอันอันอันตรวาสกของนะเราแปลงี้ก็ได้นะครับ แปลแบบไม่ฉวัดเฉวียงนะก็แปลที่อันตรวาสโกนะ อันตรวาสกของภิกษุณีผู้นุ่งห่มได้สามมณฑล ข้ามน้ำ ข้ามไป ข้ามน้ำไปในประเทศแห่งใดแห่งหนึ่ง ย่อมเปียก ผู้นะผู้ข้ามน้ำไป ผู้ข้ามไปในที่ใดที่หนึ่ง ย่อมเปียก หรือไม่เมื่อก็ได้แล้วแปลนี้ว่าเมื่อก็ได้เมื่อภิกษุณีผู้ นุ่งห่มได้สามมณฑลข้ามไปที่ใดที่หนึ่งอันตรวาสกก็เปียกอย่างเงี้ย ผ้านุ่งนะอันตรวาสก แต่โยชน์หนึ่งหรือกึ่งโยชน์ โยชนังวาอัฏฐโยชนังวา นะหาได้ตรัสไว้ไม่ ตัดสมาเพราะเหตุนั้น ยานาทีแม่น้ำใด อุตตรคณามีลักษณะดังกล่าวแล้วปุเพในหนหลังด้วยอำนาจแห่งสูตรนี้ สากาตุงจะทำสังฆกรรม จะทำสังฆกรรมหรือสงฆ์จะทำสังฆกรรมก็แล้วแต่เราจะแปลขึ้นมา ตั้งแต่ต้นน้ำนั้น ตั้งแต่ต้นน้ำแห่งแม่น้ำนั้น ย่อมควร หน้าร้อยสามสิบเก้า แต่ถ้าภิกษุ จำนวนมาก กระทำกรรมแยกแยกกันหรือแยกแยกกันทำกรรม ในแม่น้ำนี้ไซ สัพเพหิเธอทั้งปวง ทโปทเปตพังพึงเว้น อัญโยอุทกุเขโป อุทกุเขปะอื่น ในระหว่างแห่งแดนกำหนด ของอุ อุทกุเขปะของตนและของ ภิกษุอื่น สีมันตริก สีมันตริกกัตถายะเพื่อประโยชน์แก่สีมันตริก ตัวนี้ใส่คำว่าทเปตวา หรือไม่ก็ทเปตุงแล้วนะเอาทเปตุงมาเป็นประธานนะครับ เว้นเกิน ควรแท้ ดูนะขึ้นอะไรดูโยชนาเขาขึ้นนะตะโตอุทกุเขโปแปลว่าแต่อุเขแต่ อุทกุเขปะนั้นตัวนี้แปลว่าแต่อุทเขกะนั้นนะ เว้นไว้ เว้นไว้คือทะเปตวา วันนี้ต้องใส่ ทะเปต พังอาทะเปตุงเท่านั้นแหละ ทะเปตุงเท่านั้นแหละเพราะจะต้องเป็นประธานของวัตตินี่นะ แปลว่าเว้นไว้ อธิกังเกินกว่า กว่าอุทกุเขปะหนึ่งนั้นวัตติควรแท้นะครับแต่งทะเปตะโพเป็นทะเปตุงเข้ามาเป็นประธาน โยชนาเขาอธิกังเขาโยกสีมันตริโกปจารังนะ นั่นก็หมายความว่าเว้นซึ่งอุปจาระแห่งสีมันตริกนะครับอาจจะไปอย่างนี้ก็ได้แต่ใส่ทะเปตุงมาก็แล้วกัน ปณะแต่เว้นนะไอ้ตัวนี้มันต้องมีคำว่าเว้นด้วย ทะเปตุงนะแต่เว้นไว้หย่อนกว่านั้น ตาโตด้วยนะใส่เข้ามาเว้นไว้หย่อนกว่านั้นนวัตติย่อมไม่ควร อันนี้ก็แปลว่าหย่อนกว่านั้นแปลไม่มีประธานเลยนะ ในชาตะสะและสมุทร ก็มีนัยยะนี้แลปณะก็ภิกขูภิกภิกขูหิหรือเปล่าก็เตหิเนี่ย อาจจะเป็นภิกขูหิ ภิกขูหิภิกษุทั้งหลายคเตหิพากันไป ด้วยคิดว่า คามิสามะพวกเราจะกระทำสังฆกรรมังซึ่งสังฆกรรมณทิยาในแม่น้ำนี้ ภิกษุไปคิดว่า โอเคตัวนี้ยังไม่จบนะเดี๋ยวจะต้องไปทำอนาภิกตาใน ในไหนอาจจะเป็นในการตะพังก็ได้ก็แปลแล้วก็พักไว้ก่อนสเจ ถ้าแม่น้ำปริปุโนปิริปุนาโหติเต็มเปี่ยมเสมอฟัง นะเต็มเสมอฟัง สมติติกา สมติติกา เต็มเสมอฟัง จะต้องนุ่งผ้าอาบน้ำฝนจะต้องนุ่งผ้าอาบน้ำฝนก็ได้ ใช่ปะเนี่ย <laughs> อ่ะสมะเอ่อสมติติกาแปลยังไงไม่เห็นมีแปลภิกษุทั้งหลายพากันไปด้วยคิดว่า เราจักทำสังฆกรรมในแม่น้ำนี้ถ้าแม่น้ำเต็มเสมอฝั่ง เต็มบริบูรณ์ ด้วยฝั่งเต็มบริบูรณ์เสมอฝั่ง ตัวนี้มั่งสม สมติกาเนี่ยเต็ม เสมอฝั่งตัวนี้แปลรวมมาถึงตัวนี้ด้วยเพราะว่าสมติติกาเนี่ยมันเป็นอิทธิลิงอาจจะเป็นวิกติกตาของนาทีด้วยนะ เต็มเสมอฝั่ง สมสมติติกา เสมอเนี่ยเออแปลว่าเสมอเนี่ยอิ่มเต็มอิ่มเสมอใช่ไหมแต่เต็มอิ่มพร้อมเต็มตรงนี้ปริปุณาแปลว่าเต็มสมติติกาอิ่มพร้อมก็แปลว่าเสมอฝั่งเต็มเสมอฝั่ง ทีเนี้ยวิเศษยังเป็นกิริยาของเอ่อภิกขุหิอยู่นะเดี๋ยวก็ไปเข้าที่กาตพังนะแปลกับอนาภิกตาค้างไว้ก่อน จะนุ่งผ้าอาบน้ำฝนนะ อุทกะสาติกัง ผ้าอาบน้ำฝน แม้จะอาจจะนุ่งผ้าอาบน้ำฝนก็ได้ พึงทำกรรม ในภายในแม่น้ำนะ ในภายในแม่น้ำนั่นแหละมีภายในด้วยนะอันโต คือธรรมดานุ่งผ้าอาบน้ำฝนไม่ได้ใช่ไหมแต่นี่ว่าว่าถ้าเกิดว่ามันกลัวสบงจะเปียกก็ผลัดเอาผ้าอาบน้ำฝนนุ่งแทนผ้าสบงก็ได้นะไม่ต้องมีอันตรวาสก ติดตัวใช้อาบผ้าอาบน้ำฝนตัวเดียวว่างั้นเถอะคงจะถอดเสื้อด้วยแหละ <laughs> ทำสังฆกรรมแบบนี้มั้งเนี่ยแบบถอดเสื้อนุ่งผ้าอาบน้ำฝนก็ยังทำได้นะแต่ไม่ควรจะถ่ายรูปลงโซเชียลนะสมัยก่อนก็ไม่มีการถ่ายรูปนะครับสเจท่าณสโกนติไม่อาจ แม้ ยืนอยู่ในเรือ แม้ยืนอยู่ในเรือก็กระทำเถิดก็กระทำได้นะ อันนี้เราก็จะซึ่งชิงกตามาก็ได้นะครับก็กระทำกรรมได้นะครับกรรมตัวนั้นนะกรรมมังตัวนั้นนะแต่ละไปก็ได้นะถ้าเราเข้าใจปณะแต่ นวัตติไม่ควรทำ ในเรือที่กำลังแล่นไป คัจฉันติยาเนี่ยนะเรือกำลังแล่นไปไม่ใช่เรือกำลังเดินนะเรือกำลังเดินนี่มันเป็นแบบเรือเดินสมุทรแล้วล่ะอันนี้แปลว่าแล่นก็ได้ เพราะเหตุไรอันนี้ไม่ต้องมีปุจฉาก็ได้นะเพราะว่าแปลแบบประโยคสูงๆตะกัดสมาเนี่ยไม่ต้องทั้งปุจฉาก็ได้ ตั้งก็ได้ นะครับแล้วแต่อารมณ์พอเห็นประโยคสูงๆเขาแปลไม่ต้องตั้งปุจฉาเลยเพราะเหตุไรรู้กันว่ามันเป็นคำถามแล้วก็ตอบเองถามเองตอบเองอะนะครับ แต่ถ้าจะใส่ปุจฉาก็ไม่ได้ผิดหรอกนะ ถามว่าเพราะเหตุไรแก้ว่านะครับ เพราะว่าเนี่ยนะเหมือนก็ใส่เข้ามาแก้ว่ามาด้วยเพราะเหตุไรก็เพราะว่าเนี่ยเติมเข้ามา หรือหิตัวนี้ก็ไม่รู้เนี่ยเพราะว่า ชั่ว อุทกุเขปะหนึ่งเท่านั้นประมาณนะก็แปลว่าชั่ว ประมาณอุ ทะกุเขปะ หนึ่งเท่านั้น สีมาประมาณังเป็นประมาณแห่งสีมา นาวาเรือ แล่นนะ ก้าวล่วง ก้าวล่วง เอ่อประมาณสีมานั้นนะหรือก้าวล่วงสีมานั้นแหละ เลยสีมานั้นไปอย่างรวดเร็วทีเดียว ก้าวล่วงนะเรือก็ เลยสีมานั้นไป รวดเร็วทีเดียวนะครับสีคังนะวงเล็บไปทำไมคุณรู้เนี่ย เอวังสติเมื่อเป็นอย่างนั้น ยติจะอยู่ในสีมาหนึ่ง ยติ สีมายะจะอยู่ในสีมาอันยิสา จะอยู่ในสีมาหนึ่ง จริงอยู่ในสีมาอื่นนะ จะอยู่ในสีมาอื่นก็แปลว่าสีมาหนึ่งก็ได้ อันยิสาอนุสาวนาตีอนุสาวนาก็จะอยู่ในสีมาหนึ่งไปเอาความนะ เพราะเหตุนั้น พึง กาตพังนะพิกตาตัวเดิมนะครับถ้าเปตวาก่อนพึงจอด พักพักเรือเอาไว้อะแปลว่าจอดพึงจอดเรือ พึงจอดเรือไว้กับหลักอริเตนะเนี่ยกับหลัก แปลว่ากับหลัก พึงจอดเรือไว้กับหลัก ผูกโอรัมพิตวานะ หรือทอดสมอนะ หรือทอดสมอปาเนนี่ปาสาเนที่แปลว่าก้อนหินนะทีนี้แปลว่าสมอนะครับสมอก็ใช้หินถ่วง หรือทอดสมอหินแปลความนี้ก็ได้ทอดสมอหิน หรือผูก เชือก ต้นไม้ที่เกิดเองเนี่ยนะ หรือผูกต้นไม้ธรรมชาติหรือต้นไม้ที่เกิดภายในแม่น้ำ กระทำกรรม ก็กระทำกรรมได้อย่างเงี้ย ทอดสมอหินนะครับปาสาเนลัมพิตวา นาวังอริเตนะทเปตวา อันนี้ก็แปลว่าจอดเรือไว้กับ กับหลักนะอริตะเนี่ยหลักเหมือนกัน ทิเตหินะวิเศษณะของภิกขุหิ ยืนอยู่ บนนะครับ อัตตเกเนี่ย บนร้านบนนั่งร้านมั้ง อัตติเก อัตตเกนะอัตตเกปิ ยืนอยู่บน ร้านที่ผูกไว้ภายในแม่น้ำก็ดี บนต้นไม้ที่เกิดภายในแม่น้ำก็ดีทำกรรมก็ควร แต่ถ้า กิ่งของต้นไม้ก็ดี ตะโตนิกขันตะปาระโหวา ย่านไซ ที่ออกจากต้นไม้นั้นก็ดี จด จรดตั้งอยู่เนี่ยนะ จรดอยู่ที่ สีมา วิหารสีมาก็ได้วิหารสีมาหรือคามสีมา พระหิตีพระหินะพระหินาทีตีเลที่ฝั่งแม่น้ำในภายนอก ที่นอกฝั่งแม่น้ำนะที่นอกฝั่งแม่น้ำเอาพระหิไปก่อนที่นอกฝั่งแม่น้ำ โสเทตวาต้องชำระสีมาให้เรียบร้อยชำระให้สะอาด หรือสาขังฉินทิตวาตัดกิ่งไม้ แล้วกระทำกรรม หันทิตวานะครับอันนี้พิกตาตัวเดิมนะละไว้ จะผูกเรือ ที่ สาขายะนะ จะผูกเรือไว้ที่กิ่ง ต้นไม้ ที่ ขึ้นอยู่ที่เข้าไปเนี่ยแปลว่าขึ้นอยู่กิ่งต้นไม้ ที่ ขึ้นอยู่ ที่ บนตลิ่ง เดี๋ยวดูก่อนนะ เอ๊ยยังไม่หรือเหรอ กิ่งต้นไม้อ๋อนี่ที่เกิดชาตะที่เกิดที่ ภายนอกฝั่งแห่งต้นไม้ภายนอกฝั่งแห่งต้นไม้เขาก็แปลว่าบนตลิ่งนะอ่ะแปลความมาบนตลิ่งถ้าจำไม่ได้ก็ที่ภายนอกแห่งฝั่งต้นไม้แห่งฝั่งของของแม่น้ำที่ภายนอกแห่งฝั่งของต้นไม้ ที่ยื่นเข้าไปภายในแม่น้ำหรือ ปาโรเห ย่านไซ หรือที่ย่านใสแล้วกระทำกรรมย่อมไม่ควร กรอนเตหิเมื่อจะกระทำ สีมาวาโสเทตวาต้องชำระสีมาให้เรียบร้อย แล้วตัด หรือ แล้วต้องตัด แล้วต้องตัด เสีย แล้วต้องตัดนะ แล้วต้องตัดเสีย แล้วต้องตัดเสียให้การที่กิ่งไม้หรือย่านไทรนั้นจดในภายนอกขาดจากกันโอ้โห ก็แปลลมซะงงเลยนะ แปลพาโวก่อนนะจะได้ไม่งง หรือ ต้องตัดให้เสียหายอ่ะเห็นไหมครับยังให้ฉิบหายอ่ะ หรือ ภาวะที่นะมันจะภาวะเปล่าภาโวใช่ไหมความที่นะ หรือต้อง ยังก็ได้เอายังแปลยังไปก่อนนะจะได้ง่ายหน่อย ให้หรือต้อง ไอ้ยังนี่ก็แปลว่าต้องตัดไปเลยก็ได้เข้าไปตัดไปเลยหรือต้องตัด ความที่ต้องตัดหรือต้องตัด ความที่ กิ่งไม้หรือย่อนไทรนั้น ตั้งอยู่ข้างนอกไม่ได้ให้เสียหายไป อืมเนี่ยมันแปลโดยพยัญชนะว่าอย่างเงี้ย อันว่าความที่ ตัดอัศตัวนี้นะโยก อันว่าความที่กิ่งไม้หรือย่านสำนั้น ตั้งอยู่ภายนอกไม่ได้ ภิกษุพึงตัดให้ฉิบหายไปให้ให้ให้เสียหายไปอย่างเงี้ยเราจะล้มยังไงแล้วจะแปลโดยอัดยังไงนะครับลองไปพิจารณาดูนะออกมาแล้วค่อยๆตกแต่งไปขอให้ออกมาเถอะไม่ยากหรอก อ่ะหนึ่ง ขานุกังโกเตตวาจะปักหลักจะทุบเนี่ย โกเตตวาแปลว่าทุบในที่นี้แปลว่าปักนะ จะปักหลัก ไว้ที่ฝั่งแม่น้ำแล้ว ทำกรรมใส่เอานี่มันเป็นกาตุงนะแล้วทำกรรมในเรือ ที่ผูกไว้ที่หลักนั้นก็ไม่ควรเหมือนกัน กรนเตกรนตินะเขาเปลี่ยนประธานก็ต้องขึ้นมาใหม่นะครับชนทั้งหลายกระทำ สะพานไว้ในแม่น้ำไว้บนแม่น้ำได้ไหมล่ะไว้ในเลยเหรอไว้บนแม่น้ำทำสะพานไว้บนแม่เหนือก็ได้กระทำสะพานไว้เหนือแม่น้ำนะ ถ้า เสตุแปลว่าตัวซะด้วยนะ ถ้าตัวสะพานเสตุปาทาหรือว่าเชิงสะพาน อยู่นะครับก็คืออัตถิโหตินั่นแหละ อยู่ ภายในแม่น้ำเท่านั้น จะ ดำรงอยู่ บนนะ เสตุมหิจะดำรงอยู่บนสะพานแล้วทำกรรมก็ควรโอเค ถึงหน้าร้อยสี่สิบนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันใหม่นะครับขออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ